แต่ว่าเมื่อเรามาร่วมกัน ในวันนี้ ในพิธีที่ครบรอบหนึ่งร้อยวัน การเสด็จสู่สวรรคาลัยของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ขอพระเป็นเจ้า โปรดรับพระวิญญาณของพระองค์ท่านไว้ ในอ้อมพระหัตถ์ และประทานสันติสุขนิรันดรในสวรรค์บ้านแท้ แด่พระองค์ท่าน
สภาประมุขบาทหลวงโรมันคาทอลิกแห่งประเทศไทย ร่วมกับกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม พร้อมทั้งคริสตศาสนิกชนคาทอลิกในประเทศไทย จัดพิธีบูชาขอบพระคุณและการขับร้องประสานเสียง เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในวาระสัตตมวารครบ หนึ่งร้อย วัน เมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ณ อาสนวิหารอัสสัมชัญกรุงเทพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงเป็นศูนย์รวมใจของพสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ทุกศาสนา ด้วยพระเมตตากรุณาธิคุณอันแผ่ไพศาล และพระราชจริยวัตรอันงดงาม ที่ทรงยึดมั่นในคุณค่าความเป็นมนุษย์ ความเข้าใจ และการอยู่ร่วมกันอย่างสันติในสังคมไทยตลอดมา สำหรับพระศาสนจักรคาทอลิกในประเทศไทย นับเป็นพระกรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ที่พระองค์ท่านทรงมีสายสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นกับพระศาสนจักรคาทอลิก ทั้งจากที่เคยทรงศึกษาครั้งเยาว์วัย ณ โรงเรียนเซนต์ฟรังซิสเวียคอนแวนต์ และจากการเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมเยียนวัด โรงเรียน และชุมชนคาทอลิกในหลายวาระสำคัญ พระมหากรุณาธิคุณดังกล่าวมิได้ทรงจำกัดอยู่เฉพาะสถาบันหรือศาสนาใด หากยังความปลาบปลื้มซาบซึ้ง และเป็นขวัญกำลังใจแก่คริสตชนคาทอลิกทั่วประเทศ ที่ได้ประจักษ์ถึงพระทัยอันกว้างใหญ่ เปี่ยมด้วยเมตตาธรรม และความเข้าใจในความหลากหลายของสังคมไทย พระองค์ท่านจึงทรงเป็นศูนย์รวมแห่งความเคารพรักของพสกนิกรชาวไทยทุกศาสนา และทรงเป็นแรงบันดาลใจในการสืบสานความดีความสามัคคีและสันติสุขของสังคมไทยอย่างยั่งยืน คริสตศาสนิกชนคาทอลิกในประเทศไทยจึงพร้อมใจกันร่วมในพิธีบูชาขอบพระคุณและการขับร้องประสานเสียงเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ซึ่งพระองค์ท่านได้ทรงมีต่อคริสตชนคาทอลิกตลอดพระชนชีพที่ผ่านมา
แต่ความรักมั่นคงของพระองค์ องค์พระผู้เป็นเจ้า
พิธีบูชาขอบพระคุณหรือพิธีมิสซา
ต่อผู้ยำเกรงพระองค์นั้น
เป็นพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก
ดำรงอยู่ตลอดไปเป็นนิจ พระยุติธรรมของพระองค์
อันเป็นการที่คริสตชน
ก็ทรงดำรงอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน
ร่วมกันถวายการขอบพระคุณแด่พระเจ้า
ต่อผู้ที่รักษา
พร้อมทั้งภาวนาวอนขอพระหัสทานตามความเชื่อของคริสตชน
โปรดช่วย
การประกอบพิธีในครั้งนี้จึงเป็นการน้อมนำพระองค์ท่านไว้ในพระหัตถ์ของพระเจ้าพร้อมถวายการภาวนาวอนขอพระพรความสงบและพระหัสถานอันเป็นนิรันดรแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงตามวิถีแห่งความเชื่อของคริสตชนคาทอลิกโดยมีอาร์ชบิชอปฟรังซิสเวียวีระอาภรณ์รัตน์ประธานสภาประมุขบาทหลวงโรมันคาทอลิกแห่งประเทศไทยเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยบรรดาบิชอปบาทหลวงนักบวชและคริสตชนคาทอลิกร่วมในพิธี
แต่ว่าเมื่อเรามาร่วมกัน ในวันนี้ ในพิธีที่ครบรอบหนึ่งร้อยวัน การเสด็จสู่สวรรคาลัยของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ขอพระเป็นเจ้า โปรดรับพระวิญญาณของพระองค์ท่านไว้ ในอ้อมพระหัตถ์ และประทานสันติสุขนิรันดรในสวรรค์บ้านแท้ แด่พระองค์ท่าน
ภายหลังเสร็จสิ้นพิธีบูชาขอบพระคุณจะมีการแสดงขับร้องประสานเสียงเพื่อน้อมนำสายสัมพันธ์อันงดงามระหว่างสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
ฟัง จะถือว่าเป็นการภาวนา
พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
และนำผู้ซึ่งเคยถวายงานรับใช้เบื้องพระยุคลบาททั้งสองพระองค์
กับพระศาสนจักรคาทอลิกในประเทศไทย มาถ่ายทอดผ่านบทเพลงและการบอกเล่า
มาโดยตลอด และทั้ง
ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณตลอดพระชนชีพที่ผ่านมาสำหรับบทเพลงแรกคืออาเวมาริอาบทเพลงศักดิ์สิทธิ์ที่คริสตชนคาทอลิกใช้ถวายเกียรติแด่พระแม่มารีพระมารดาของพระเยซูคริสต์เจ้าในวาระแห่งการน้อมรำลึกถึงพระองค์ท่านบทเพลงนี้จึงเปรียบเสมือนบทภาวนาแห่งความอาลัยและการรำลึกถึงคุณค่าของความเป็นแม่อันสะท้อนถึงความรักความเมตตาและการอุทิศตนบทเพลงอาเวมาริอาเรียบเรียงโดยชาลส์กูโนโดยใช้ทำนองดนตรีของโยฮันเซบาสเตียนบาคซึ่งประพันธ์ขึ้นเมื่อราวสามร้อยปีที่ผ่านมาเนื้อร้องเป็นภาษาลาตินเป็นบทภาวนาที่ถวายแด่พระแม่มารีและเป็นหนึ่งในบทเพลงศักดิ์สิทธิ์ที่ไพเราะและเป็นที่รู้จักที่สุดในการนี้ได้รับเกียรติจากคุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูลคริสตชนฆราวาสผู้มีบทบาทสำคัญในงานรับใช้พระศาสนจักรคาทอลิก การร้องเพลงครั้งนี้เพื่อน้อมรำลึกถึงสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง แม่ของแผ่นดิน คุณหญิงปัทมาเป็นศิษย์เก่า รวมทั้งเคยเป็นนายกสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนเซนต์ฟรังซิสเวียคอนแวนต์ ร่วมกับการบรรเลงเปียโนโดย อาจารย์ดอกเตอร์ฤทธิ์ ทรัพย์สมบูรณ์ อาจารย์ประจำวิทยาลัยดุริยางคศิลป์ มหาวิทยาลัยมหิดล
การจากลาครั้งนี้ มิใช่เพียงการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก หากแต่เป็นการสูญเสียดวงประทีป ดวงประทีปอันสำคัญของชีวิต ดวงประทีปผู้เป็นแม่แห่งแผ่นดินค่ะ พระองค์คือแม่พระในดวงใจ พระองค์คือแบบอย่าง พระองค์คือความงดงามที่แท้จริง ทั้งพระอัจฉริยภาพ และพระเมตตาธรรม ทรงอุทิศพระวรกาย และพระราชฤทัย เพื่อพสกนิกรชาวไทยตลอดมาค่ะ ทุกคำสอนที่พระองค์ได้ทรงมอบให้ เปรียบดังเข็มทิศ และการเจียระไน ที่หล่อหลอมให้พสกนิกรชาวไทย มีความเข้มแข็ง สง่างาม และยืนหยัดทำสิ่งที่ถูกต้องมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ทุกความสำเร็จในทุกย่างก้าวของชาวไทย ล้วนมีรากฐานมาจากคำสอน แบบอย่าง และความรักที่ไม่มีเงื่อนไขของพระองค์ค่ะ ทุกพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ จะยังคงส่องสว่าง และจารึกอยู่ในดวงใจของพสกนิกรชาวไทยตลอดไปค่ะ พวกเราสัญญาด้วยหัวใจที่จงรักภักดีว่า จะน้อมนำทุกแนวพระราชดำริ ที่พระองค์ทรงวางไว้ มาสานต่อให้งดงาม เป็นแสงสว่างส่งต่อให้แก่ผู้อื่น เพื่อหล่อหลอมและสร้างสรรค์คุณงามความดีในสังคมไทยสืบไปค่ะ
กราบเรียนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ในโอกาสวาระ สัตมวารครบร้อยวัน แห่งการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สภาประมุขบาทหลวงโรมันคาทอลิกแห่งประเทศไทย ร่วมกับกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม พร้อมด้วยพี่น้องคริสตชน และประชาชนชาวไทย ทุกหมู่เหล่า ได้ร่วมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ในการน้อมรำลึกและแสดงความอาลัยแด่พระองค์ท่าน สภาประมุขบาทหลวงโรมันคาทอลิกแห่งประเทศไทย หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการขับร้องประสานเสียงและการแสดงชุดนี้ จะเป็นอีกหนึ่งการแสดงออกถึงความร่วมทุกข์ร่วมอาลัยของประชาชนทุกหมู่เหล่า และเป็นการร่วมส่งเสด็จสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยความสงบ งดงาม และสมพระเกียรติ
ในนามของกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม ข้าพเจ้าขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงเล็งเห็นความสำคัญของศาสนา ในฐานะรากฐานแห่งคุณธรรม จริยธรรม และการอยู่ร่วมกันอย่างสันติในสังคมพหุวัฒนธรรม พระองค์ทรงอุปถัมภ์และให้เกียรติทุกศาสนาในประเทศไทยอย่างเสมอภาค ส่งเสริมคุณค่าคำสอนอันเป็นสากล อาทิ ความรัก ความเมตตา ความเสียสละ ความอดทน และการเคารพศักดิ์ศรีของเพื่อนมนุษย์ ซึ่งเป็นพลังสำคัญในการหล่อหลอมสังคมไทยให้ดำรงอยู่ด้วยความเข้าใจและความปรองดอง ในวาระแห่งการน้อมรำลึกและการส่งเสด็จในครั้งนี้ ข้าพเจ้าพร้อมด้วยข้าราชการและบุคลากรของกรมการศาสนาทุกคน ขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ และขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกศาสนาได้น้อมนำหลักธรรมคำสอน อันดีงามแห่งความรัก ความเมตตา และสันติสุขมาประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวัน เพื่อสืบสานพระราชปณิธานแห่งความสามัคคี และธำรงไว้ซึ่งคุณค่าทางจิตใจของสังคมไทย ให้ดำรงอยู่อย่างมั่นคงและยั่งยืนสืบไป
การแสดงลำดับต่อไปคือบทเพลงแผ่นดินของเรา บทเพลงที่คริสตชนคาทอลิกคุ้นเคย ซึ่งถ้อยคำในบทเพลงกล่าวถึงแผ่นดินในฐานะของประทานจากพระเจ้า เชื้อเชิญให้มนุษย์ตระหนักถึงคุณค่า ความรัก และหน้าที่ในการดูแลรักษาสิ่งสร้างทั้งมวลความพิเศษของบทเพลงนี้อยู่ที่การประสานเสียงของคณะนักขับร้องกว่า สามร้อย คน จากทั้ง สิบเอ็ด เขตศาสนปกครองทั่วประเทศไทย ล้อมรวมเป็นเสียงเดียว เปรียบเสมือนการรวมใจของคริสตชนไทย ที่น้อมถวายแด่แผ่นดิน ภายใต้พระมหากรุณาธิคุณและพระเมตตาธรรม ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงและแด่ความทรงจำอันงดงาม ซึ่งสถิตอยู่ในดวงใจของพสกนิกรชาวไทยตราบนานเท่านาน การแสดงในองค์ที่หนึ่ง ทะทรงเป็นปิ่นนารีศรีเซนฟรัง พาย้อนสู่จุดเริ่มต้นแห่งการหล่อหลอมพระอุปนิสัย และพระราชจริยวัตรเมื่อครั้งทรงศึกษาณโรงเรียนเซนฟรังซิสเวียคอนแวนต์ ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญแห่งความรัก ความเมตตา และการอบรมจิตใจตามแนวทางการศึกษาแคทอลิก การแสดงถ่ายทอดผ่านบทเพลง ดุจดวงมณี เปรียบพระองค์ท่านประดุจดวงมณีอันทรงคุณค่า งดงามจากภายใน ด้วยพระเมตตาและพระราชหฤทัยที่อุทิศเพื่อผู้อื่น ขับร้องและกล่าวถวายความอาลัย โดยผู้บริหารและนักเรียน โรงเรียนเซนฟรังซิสเวียคอนแวนต์
เธอคือศิลป์เส้นฟรัง พลังแรงไปส่องแสงแห่งความดี ทวีเสมอเธอจากไปไหนจงจำไว้ ไม่ลืมเธอ รักเธอเสมอศิษย์เซนฟรัง ศิษย์เซนฟรัง
องค์ที่สอง ทะทรงธรรมค้ำจุนพระศาสนา การแสดงในองค์นี้น้อมรำลึกถึงพระราชกรณียกิจที่พระองค์ท่านทรงมีต่อพระศาสนจักรคาทอลิกในประเทศไทย สะท้อนพระเมตตาและความใกล้ชิดที่ทรงมีต่อพระศาสนาอย่างต่อเนื่อง องค์ที่สองเปิดด้วยบทเพลงบรรเลงแผ่นดินของแม่ ถ่ายทอดท่วงทำนองอ่อนโยน ดุจบทภาวนาในภาษาดนตรี ควบคู่กับการกล่าวอาลัยรำลึกผ่านผู้แทนจากสถานที่ที่พระองค์ท่านเคยเสด็จเยือน และนำเสนอภาพความสัมพันธ์อันงดงาม ระหว่างประเทศไทยกับพระศาสนจักรคาทอลิกสากลองค์ที่สาม ทะเลิศล้ำ พระราชกรณียกิจเพื่อประชา การแสดงในองค์นี้ถ่ายทอดเรื่องราวพระราชกรณียกิจผ่านบทเพลง ภาพพันปี พาผู้ชมย้อนรำลึกถึงพระเมตตาและการทรงอุทิศพระวรกายเพื่อประสบนิกรทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ รวมถึงภาพแห่งการเสด็จพระราชดำเนินเคียงข้างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ซึ่งยังคงเป็นความทรงจำอันประทับใจของคนไทยทั้งชาติ
เมื่อโรคภัยมาคุกคามให้สิ้น
การแสดงประกอบด้วยการขับร้องโดย อาจารย์ธนาดาธนพัฒน์ทุวานนท์ จากโรงเรียนสารศาสตร์เอกตรา และการรำจินตลีลา โดยนักเรียนโรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์ เพื่อร่วมถวายความอาลัย และเทิดพระเกียรติแด่พระองค์ท่าน
ภาพแห่งนี้จะนานข้ามเวลา แม พันปี
ก่อนที่จะรับฟังบทเพลงในช่วงสุดท้าย บิชอปยอแซฟ ชูศักดิ์สิริสุทธิ์ ประธานคณะกรรมการคาทอลิก เพื่อศาสนสัมพันธ์และคริสตศาสนจักรสัมพันธ์
ได้พาเราทุกคนย้อนกลับไปสู่ความทรงจำ
ได้กล่าวถวายอาลัยถึงความสัมพันธ์อันงดงาม
อันลึกซึ้ง
ที่พระองค์ทรงมอบให้พระศาสนจักรไทย
เกี่ยวกับชีวิตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
และพสกนิกรไทยทุกหมู่เหล่ามาโดยตลอด
พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
องค์ที่สี่ ทะทรงเป็นพระมารดาแห่งแผ่นดิน ซึ่งเป็นองค์สุดท้ายของการขับร้องประสานเสียงในวันนี้ การแสดงเริ่มต้นด้วยบทเพลงเหมือนเคย ประพันธ์คำร้องและทำนองโดย บอยโกสิยพงษ์ บทเพลงแห่งความรัก ความผูกพัน และความมั่นคง ที่ไม่แปรเปลี่ยนตามกาลเวลา ถ่ายทอดภาพการทรงเคียงคู่ การร่วมทุกข์ร่วมสุข และการทรงอุทิศพระชนชีพ เพื่อประโยชน์สุขของประเทศชาติและประชาชน
ฉันก็คงต้องบอกฉันรักเธอ เหมือนเคย
บทเพลงนี้สะท้อนภาพของพระองค์ท่านในฐานะพระมารดาแห่งแผ่นดิน ผู้ทรงโอบอุ้ม ดูแล และประคับประคองประสบนิกรด้วยพระเมตตา ความอ่อนโยน และความมั่นคงในพระราชหฤทัยเสมอมา ความพิเศษของบทเพลงนี้อยู่ที่ภาพประกอบจากมิวสิกวิดีโอเพลงเหมือนเคย ซึ่งเคยถูกจัดทำขึ้นเพื่อฉายถวายในงานครบรอบ ห้าสิบห้า ปี วันราชาภิเษกสมรสของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ วังไกลกังวล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
ก็เพราะว่าเธอน่ารักทุกๆวันจนไม่อาจเปลี่ยนใจฉันที่มีให้เธอได้เลยฉันก็คงต้องบอกฉันรักเธอ เหมือนเคย
จากนั้นการแสดงดำเนินต่อเนื่องด้วยบทเพลง ความหวังไม่มีวันสิ้นสุด บทเพลงแห่งความหวังและความดีงาม ซึ่งย้ำเตือนว่า แม้การจากลาจะนำมาซึ่งความอาลัย แต่คุณค่าแห่งความรัก ความเมตตา และแบบอย่างแห่งการดำเนินชีวิต ที่พระองค์ท่านได้ทรงวางไว้ จะยังคงได้รับการสืบสานต่อไป ในหัวใจและการกระทำของผู้คน
ทรง คุ้มครองไทย ตลอดกาล
ก่อนจบงานในวันนี้ได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากริกกี้แคม นักเปียโน ผู้มีผลงานการแสดงในระดับนานาชาติ มาบรรเลงบทเพลงสุดท้าย เพื่อเป็นบทส่งท้ายก่อนเสร็จสิ้นงานในวันนี้ ดังนั้นการแสดงที่ทุกท่านได้รับชมตลอดรายการในวันนี้ จึงจัดขึ้นเพื่อน้อมถวายความอาลัย และรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทย และพระศาสนจักรคาทอลิกในประเทศไทย ในนามสภาประมุขบาทหลวงโรมันคาทอลิกแห่งประเทศไทย ขอขอบพระคุณกรมการศาสนา กระทรวงวัฒนธรรม หน่วยงานและองค์กรคาทอลิก คณะผู้จัดงาน ผู้แสดง ผู้ขับร้องประสานเสียง ผู้สนับสนุนการดำเนินงาน และเป็นพิเศษสำหรับดอกเตอร์สมศักดิ์และคุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูล ตลอดจนผู้มีส่วนร่วมทุกท่าน ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันจัดพิธีและการแสดงครั้งนี้ และขอขอบคุณท่านผู้ติดตามรับชมทุกท่านในวันนี้ สวัสดีค่ะ
ขอความรักมั่นคง จง ดำรงอยู่จนนิรันดร์ และขอความรักพระองค์ ทรงคุ้มครองเราตลอดไป ขอความรักมั่นคง จง ดำรงอยู่จนนิรันดร์ และขอความรักพระองค์ ทรงคุ้มครองเราตลอดไป ทรงคุ้มครองไทย ตลอดกาล